โอ้โดนโดนพี่น้องโดน โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง แต้มแรก แล้วหลังนี่ก็ดึงครับผม อุ้ย อุ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 สวยๆ แล้ว โอ้โอ้โอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฮอด เบิ่งดิล่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แล้วแหละครับพี่น้อง มารอลุ้นกันเด้อพี่น้อง ผมใส่เบ็ดขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหลังพี่น้อง หมายคลองเด้อพี่น้องเด้อ เอา ลาก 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 พี่น้อง ลากแล้ว ลาก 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 เอา ลากเลยพี่น้อง ลากแล้ว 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 เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย ไฟจวดๆ เลย อู้ กินไวแต่ว่า รอลุ้นบ่พี่น้อง รอลุ้นเบิ่ง อยู่บ่ รอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย เอาคอบักใหญ่เลยนี่ ลากจวดเลยบ่หั่นนะ เอาบ่พี่น้อง เอาบ่ รอลุ้นนำกันครับผม มิดอิ่มซิมเลยบัดนี้ ใส่เก้าหลังพี่น้อง ใส่มาจากพุ้น บ่เอาพี่น้อง บ่เอาต่อขึ้นจะได้บ่นี่ เอาปล่อย ปล่อยไว้นี่ก่อน บ่สิใส่มันครบ 10 พุ้น ใส่ไปฮอดพุ้น เดี๋ยวถ้าลุ้นตัวนี้ครับพี่น้อง ว่าจะอยู่บ่ หม่องนี้ 10 หลังเด้อพี่น้องเด้อ หม่องคลองลอกใหม่ ใส่มาจากพุ้นพี่น้อง ใส่มาจากพุ้นมานี่ ไล่มานี่ 10 หลังหม่องนี้ กับหม่องคลอง คลองข้างใน 10 หลังพี่น้อง ผมใส่มาเป็น 20 หลังพอดี เดี๋ยวมารอลุ้นตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะมานบ่ ผมมาใส่ช่วงบ่าย 3 ครับผม บ่าวปูสิพามาใส่เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผม EP 2 เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผม รอลุ้นตอนยามครับ หลังนี่จมเด้อพี่น้อง ยามเบ็ดครับผม มาเลาะเบิ่งเบ็ด จมครับหลังนี่ โอ้ โดน โดน พี่น้อง โดน โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง แต้มแรก นี่ครับผม แต้มแรกครับผม มันมาแล้ว เดี๋ยวลุ้นแต้มต่อไปมีบ่พี่น้อง ได้แล้วหนึ่งแต้ม หลังนี้ยังดึง ดึงเลยพี่น้องเนี่ย อุ้ย โดน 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 ปลาค่อน้อย โอ้ กินดีขนาดเลยพี่น้อง แต้มสองครับผม เก็บก่อนครับพี่น้อง สองแต้มนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พยายามเบ็ดครับผม สิพามาเบิ่งโซนนี้ก่อน โซนในสถานีรถไฟ เดี๋ยวค่อยไปโซนคลองเนาะพี่น้องเนาะ มีสองโซน เบิ่งหลังแรกเลยครับผม โซนนี้เขาก็เล่นจนหมุนนี่ปุ้ยเลยละ แต่มันหากบ่มีหม่องไปพี่น้อง มันก็ต้องมา อยู่ไดเนาะ ปลาหมึกแห้งเนาะ ปล่อยไปนี่ก่อนละ ถืกบ่ถืกก็ซ่างมัน อู้ หลอนเสยว่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเหยื่อมาเสียบพี่น้องเอ้ย หลังแรกหลอน หลังสองเป็นได เสือกสีจังได อู้ พันคักว่ะ นี่เหยื่อยังอยู่เลย พัน เอา หลุดพี่น้องหลุดหลังนี่เดี๋ยวค่อยมาเช็คไหม ใช่เลย หลังนี้ ร้อนครับ เดี๋ยว กลับมาเสียบเหยื่อ หลังนี่อยู่ใส่โอ้นี่อยู่พี่ โอ้หลังนี่ไหม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ดึงไปจากพี่ดึงดึงดึงเด้อพี่น้องเด้อ ดึงมาหอดนี่ ยังมันดึง อยู่บ่ล่ะพี่น้อง อยู่บ่ ดึงคักแท้ โอ้ยเต่าหางเอ้ย เต่าพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวปล่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง เต่าบางหันโอ้ยว่าจะปลาไหล ว่าจะปลาไหลครับพี่น้อง ดีใจหมด โอ้ดึงคักว่ะ โอ้ ปลาคอเด้อพี่น้องคุณ ปลาคอเด้อมันลง โอ้ย มันเอายาก นี่ครับ เตรียมแรก เก็บก่อนครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป หนึ่งเตรียมแล้วปลาคอหน่อย เดี๋ยว เสือกเบ็ดอยู่ไส ร้อน ไปพี่น้อง บ่ผ่านว่ะ ที่ไหนเนาะทางพี่เนาะ ตามีปลาไหลเห็นบ่ ดิ้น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 พี่น้องดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว ตัวสวยๆเลยวะ เอา นี่ ตัวสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ไอช่อน โอ้ตัวนี้กินหมดเลยพี่น้องนี่ ใครอยู่ ใครอยู่พี่น้อง สวยๆเลย กินหมดเลยครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปูก็เก็บกันครับผม สวยๆแล้วไปพี่น้อง ยังอยู่สามหลังโซนนี่ ประมาณสามหลังบ่ นี่ก็เบ็ดเขาด้วยเบ็ดลักกระเจ้าด้วยนี่ นี่ยังมันเกี่ยวกันยัง โอ้หลอนพี่น้องเดี๋ยวเสียเบ็ดไหม หลังเบ็ด หลังสุดท้ายโซนนี้ครับผม โอ้ย จุดที่สองครับพี่น้อง อยู่หม่องนี้เป็นคลอง ไปตากินอยู่วะ คือบ่กินวะ โอ้ ติงเด้อพี่น้อง หลังหูติง ติง เบิ่งนี่ก่อน เบิ่งหลังนี่ก่อน หลังนี่ก็ดึงครับ ดึง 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 พี่น้อง หลังนี่ เช็คไปเทื่อละหลังเด้อพี่น้อง เช็คไปเทื่อละหลัง หลังนี่ก็ดึงครับผม อุ้ย อุ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 สวยๆ แล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย สวยๆ แล้วพี่น้อง กินลึกอีกต่างหาก อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขาดครับพี่น้อง เอาไปเกาะไม้ไว้ ขาด ไป ไปลุ้นทำบุญ หลังนี่ดึงเด้อพี่น้องเด้อ ดึงไปเกี่ยวกันจั่งใดเนาะ เนาะ มันเสือกที่แหละพี่น้อง โอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฮอด เบิ่งที่ละพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันเอาไปเกี่ยวกันจั่งใดวะ ออด เดี๋ยวพี่น้อง ตัดเด้อพี่น้องตัด นี่ครับผม หลังนี้คือหมู่บ้านนี่ ตอนกลางคืน หลังสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวมาเสียบเหยื่อไหมครับผม เดี๋ยวค่อยไปรวมยอดกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไล่เสียบเหยื่อไปก่อน เดี๋ยวค่อยรวมยอดครับผม เช้านี้ได้3แต้ม เมื่อคืนได้2ตัวงามอยู่ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ 2 3ใส่สวยๆอยู่ครับผม อะไรก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ก็ถือว่ามันแล้วเหยื่อปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวว่าปูสิพาไปลงไม้ใดอีกรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ รับคลิปนี้บ่าวปูไปแล้วครับผม ขอพี่น้องอยู่ดีมีแรงครับผมสวัสดีครับ